เป็นจังได๋คะคือส่งวงกลมกลอี
สวัสด พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งต่างประเทศ
มาธรรมดาคักเลย อ้าว
มื้อนี้
นำสู่พี่น้องเอาฟังสบายๆในยกที่แรกที่มาฝากตอนเสียงร้องเสียงลำอันที่มาในรูปแบบลำซิ่งสเต็ปอีสานผสมผสานวาไรตี้
พามาเที่ยวงานบุญบ้าน คำไฮ อำเภอ พนมไพรนะครับ จังหวัด
มาเมื่อนี้ผมขอพี่น้องรูปแบบที่แรกแห่ที่มาอาจสิบ่ยังบ่จักใจพี่น้องด้านหน้าเวทีว่าพี่น้องบ้านเฮาฟังแนวใดสไตล์ใด
ยโสธร เป็นปีที่ 2 ครับที่แอดมา มีหมอลำพร้อมพี่น้องเอ้ย
เอาเป็นว่าพี่น้องอยากฟังผลงานเพลงใดขอร้องขอรับก่อนใดเป็นพิเศษจังคอยสื่อสารสั่งจองกันเข้ามาทางด้านหน้าเวทีกันแล้วกันนะคะเดี๋ยวเรามีน้ำหมอนประยุกต์ตามก่อนอ่อนนกโยกผู้ในช่วงที่แรกให้พี่น้องห้องขอน้ำกันน้ำเน่าสะก่อนค่ะ
บุญบ้านเขาก็ม่วนครับสไลเดอร์ก็มี รถน้ำแข็งก็ส่งฮอดหม่อง ถุงละ 40 บาท บุญประเพณีฟรีนะครับ
ฝากตอนคุณพ่อคุณแม่ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้นั่งฟังร้องฟังลำมาพี่น้องบ้านไก่ชิดติดกันผู้มาหอมฟังลำร่วมสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องชาวบ้านคำให้ของเฮาในมือนี้ค่ะ
ไม่มีค่าใช้จ่าย นี่เลยเราที่ทาเต็นหมอลำก่อนว่าเนี่ย
ผู้สาวหนาเวทีกับแพงเราค่ะ
โอ้ฐานออกไป
จะนอนเราออกมาผ่อนหวานๆนั่งกันเมื่อยบ่ค่ะคุณพี่คะ ผ่อนคือกันบ่ทั้งลาง
พ่อค้าแม่ขายเขามาหลายครับมองจอดรถทางในก็หลายหลายพี่
เปียกบ่ พี่น้องก็ให้ยังไงทั้งรอยเอ็ดยังไงถึงน้ำดีครับเนี่ยใจ
อย่าว่าเจ้าของเมื่อยแล้วก็จะว่าเจ้าของเฒ่าเลย
เป็นป่า จอดได้ซื้อมองครับมอง
บ่เมื่อยสนะแล้วมา
จอดรถ
อันสิว่าเฒ่าบ่เมื่อยแล้วตอนนี้นะ นี่แหละพี่น้องค่ะเพิ่นว่าหลักการธรรมดาของหมอรองหมอลำค่ะบ่ว่าสิขึ้นหานสูงบ่ว่าสิลงหานต่ำก็บ่ได้กลายบ่เป็นระลึกถึงคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นได้ประสิทธิ์ประสาทวิชารองวิชาลำไห้
มองนี่จอดฟรีครับมองนี่ ฟรี หมึกทอด ของไฟแว่นตา
นั่นก็ได้แก่บุญคุณคุณแม่ดอกอ่อนจันเนียมค่ะคุณยายหมอ
แว่นตา 30 นะครับ
30 บาทถึกๆนะครับ
จันเนียม บารมีบุญขอทองคำผู้มีปูสมาธิดีน้องสาลาดันปริตาผู้นี้ขอยกไว้นะเก่าขอทองไว้นะกันแล้วกันค่ะ
มื้อนี้เป็นบุญประเพณีครับผม
มาหอดจอดถึงจับจองหาหม่องนางเด้อ
ผลไม้บังไฟคู่กันครับพี่น้องข้าบักเงาะข้าบักทุเรียน
แล้วเด้อ
เรียนมาแล้วก็มาซื้อผลไม้
สาธุ สาธุ
คนหลายค่ะครับ
สาธุคุณพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะ
มีสองฐานฐานปูนฐานหนึ่ง
พระคุณแก้วสามประกา
นะครับฐานเหล็กฐานหนึ่งครับผม
ร
พ่อค้าแม่ขายหลายค่ะครับ
คุณครูบาอาจารย์
นะครับมื้อนี้บุญหลายบ้านงานหลายหม่องครับ
ลงมาบ่ห่าง
มีทาง
ลงมากับพระ
หนองฮีก็มีทาง สุวรรณภูมิก็มีครับ ผมอยู่ใกล้นะ อยู่ศรีสะเกษก็เลยมานี่ใกล้ๆครับ คุณครับ ร้านค้าร้านขาย นะครับ บรรยากาศนะครับ บุญประเพณีบุญเดือนหกของชาวภาคอีสาน พาพี่น้องมาชม ทัวร์นี่ก็ ถุงละ20 บาทครับ นะฟู้ดทรัคก็มีครับ
ฝากต่อเสียงร้องเสียงลำเราไปถึงทางลำตัวประยุกต์ก่อนน้ำกันมันมา
ฟู้ดแอนดิ้ง นะฮะ น้ำปอกน้ำปั้นกาแฟครับ
เรียนเชิญพี่น้องด้านหน้าเวทีพี่น้องมาลำมาสุขสุคนมาโยกมาก่อนซอยกันค่ะ
ไก่อบโอ่งหมูอบโอ่งอยู่นี่ครับนี่ ข้าวเหนียวส้มตำข้าวหมูย่างน้ำตก ข้าวจี่ปิ้ง10 บาทนะฮะ ขายคือเก่าครับ กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับซอฟต์พาวเวอร์ของภาคอีสาน บุญบั้งไฟเนี่ยครับควรส่งเสริม นะครับ แต่ละจังหวัด ต้นๆก็มียโสธรร้อยเอ็ดนะครับ อุบลนะฮะศรีสะเกษ จุดได้เป็นหม่องๆครับ โคไนซี่โลละ350
ได้ครับ
เจ้ามาจากสวนเจ้าหรือเจ้ารับเพิ่น
บางอย่าง
สวนเจ้าเองบ่
อินทผลัม
คืองามคัก
สีแดงๆ
เจ้าปลูกจักต้น
103 ต้นครับ
กรอบกรอบ อินทผลัม
จอดได้ล่ะ
กรอบกรอบ
ตำหลายก็บ่กล้ายัง
ราคาไฟต่ำเลยนะครับมื้อนี้ สร้างก็มีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มีสองฐานครับ คนก็เริ่มทยอยมานิดหน่อยครับ ผู้สาว สาวพนมไพร ดีใส่ตัน ยำสองพี่น้องยำนุ่มนิ่ม ก๋วยเตี๋ยวปอกปอก ห่อนอยู่เลยครับห่อนอยู่สร้างก็มีวันนี้ มีหอดสร้างสองโตคนนะครับที่นี้ หน้าฐาน ถุงละ20ครับอ้อย ไผมักอย่างบ่ต้องให้เด้ออาหารสร้างผมมักไล่ให้ไปโลด ราคามันต่ำในประเภทนี้ ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหม่องเขาย่างบั้งไฟ หม่องหาหม่องไฟนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่ง พูนอยู่ข้างหลังพู้นล่ะครับ ครับ คลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนครับเดี๋ยวผมย่างไปทางหลังฐานก่อน หลังฐานหม่องเขาลำไฟครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับพบกันใน EP 2เดี๋ยวไปเบิ่งหาหม่องไฟมีไข่ใดเนี่ยนะครับใน EP 2นะครับพี่น้องเนาะ